ปักหมุดวิบากกรรมคลับเฮาส์เป็นพิษ สวัสดีครับท่านผู้ฟังปักหมุดที่รักทุกท่านครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีครับ ว่ามีคลับเฮาส์กลุ่มหนึ่งได้พากันตั้งกระทู้เรื่องการเหยียดคนอีสาน ที่กำลังเป็นข่าวครึกโครมอยู่ในขณะนี้ครับ คลิปนี้ปักหมุดก็เลยจะหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับศีลข้อที่ 4 ก็คือข้อมุสา ว่าคนที่ชอบนินทาให้ร้ายคนอื่นนั้น เขาจะได้รับผลกรรมแบบไหน จะร้ายแรงเพียงใด เดี๋ยวเราเข้าไปฟังคำตอบนั้นไปพร้อมๆกันครับ มีคนโดนใส่ร้ายกันทั้งบ้านทั้งเมือง บางคนโดนประจำ มีความสม่ำเสมอ ราวกับเจอดอกเบี้ยพิเศษ อันนี้ก็สะท้อนความจริงอย่างหนึ่ง คือแทบทุกคนอยู่ในวงจรแห่งการใส่ใครว่าร้าย เอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น จะโดยเผลอตัว จะโดยตามกระแสชักจูง หรือจะโดยเจตนาหนักแน่นของตนเองก็ตามที ทำอยู่เรื่อยๆ ก็โดนกันอยู่เรื่อย ซัดกันไปซัดกันมาในหมู่มนุษย์ มูลรากของการใส่ร้ายมาจากอคติ อคติมีบ่อเกิดมาจากความเกลียดชังและความริษยา ฉะนั้นในเบื้องต้นสำหรับคนต้องการถอนตัวจากวงจรใส่ร้าย ก็ควรกำหนดความตั้งใจไว้ตายตัว ว่าแม้จะเกลียดชังหรือริษยาใครอย่างห้ามใจด่าทอไม่ได้ ก็ต้องไม่เผลอพูดถึงเขาคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงที่คุณรู้ คือถ้าอดไม่ได้ที่จะด่าหรือนินทา ก็ต้องยืนพื้นอยู่บนข้อมูลที่แน่ใจว่าถูกต้อง ปราศจากการใส่สีตีไข่เสมอ คำติฉินนินทาและการพูดให้ร้ายนั้น เข้าหูคนฟังได้ง่ายกว่าเรื่องดีๆ แล้วก็มีความมันในอารมณ์ มีอารมณ์ร่วมที่จะสนุกกับการจามกันด้วยขวานในปาก จึงมีแนวโน้มจะติดใจทำบ่อยๆ พอทำอะไรบ่อยก็กลายเป็นการติดนิสัย ฉะนั้นอย่าเริ่มต้นเลยเป็นดีที่สุด เพราะเมื่อเริ่มแล้ว คุณจะไม่มีวันคาดการณ์ได้ว่า มันจะมาพัฒนาบานปลายไปถึงไหน ของพันนี้เข้าง่ายออกยาก ถอนตัวลำบากครับ คำพูด เรื่องเล็กๆที่ใครก็ทำได้ ใครพูดดีก็จะเกิดผลดีแก่ตัว ส่วนใครพูดชั่วก็จะมีแต่เรื่องชั่วๆเข้ามาในชีวิต ทั้งนี้คนที่ชอบพูดไม่ดี ชอบโกหก นินทาว่าร้ายผู้อื่น พูดกระทบกระแทก พูดจาหยาบคาย คิดว่าตนเองเป็นใหญ่ ฉลาดเหนือกว่าผู้อื่น ไม่มีความจริงใจ หรือเรียกภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าเป็นคนตอแหล ฟังถึงตรงนี้แล้ว คนประเภทนี้ต้องรีบมาฟังครับ เพราะในบทความต่อไปนี้ ปักหมุดจะพาเพื่อนๆไปเปิดผลกรรมของคนที่ชอบตอแหล โกหก นินทาว่าร้ายผู้อื่น พูดเรื่องที่ไม่เป็นความจริง พูดใส่ร้าย ทำให้คนอื่นแตกแยกกัน ทำให้สังคมใหญ่เสื่อมเสีย อย่างเช่นกลุ่มคลับเฮาส์กลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งชื่อกลุ่มนั้นแปลเป็นภาษาไทยแล้ว ใช้ชื่อว่ากลุ่มเป็นพิษ ซึ่งกลุ่มนี้ก็น่าจะหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างของกรรมได้ครับ สำหรับใครที่เป็นคนพูดจาไม่ดี พูดไม่คิด ชอบใส่ร้ายคนอื่น ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะผลกรรมที่จะกล่าวต่อไปนี้ มันจะทำให้คุณเปลี่ยนพฤติกรรมไปตลอดชีวิตครับ ผลกรรมที่เห็นได้ชัดของผู้ที่ชอบตอแหลในชาตินี้ ก็คือปากของผู้นั้นจะดูผิดรูปร่าง ปากเหม็น ระบบปากลิ้นคอจะมีปัญหา บางครั้งจะมีอาการเจ็บปาก ปากแห้งง่าย ลิ้นเป็นแผล ฟันหักหลุดร่วงง่าย เสียงแหบพร่า ร้ายแรงที่สุดก็คือเจาะคอ นอกจากนี้เวลาพูดอะไรออกไป ก็จะไม่มีคนเชื่อถือ ไม่มีใครสนใจ และมักจะไม่ประสบความสำเร็จ ตลอดจนในชีวิตมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอยู่ทุกครั้ง ทั้งจากครอบครัว เพื่อน เรียกได้ว่าไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับ สำหรับผลกรรมในทางมหานรกนั้น ในทางพระพุทธศาสนา เชื่อว่าผู้ที่ชอบพูดว่าร้ายให้ผู้อื่น เมื่อตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกในขุมที่สี่ที่ชื่อว่าโรรุวะมหานรก โดยในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางอย่างน่าเวทนาไม่หยุดไม่หย่อน ราวกับเมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ ที่ได้ไปทะเลาะดินทาว่าร้ายไม่หยุดไม่หย่อนเช่นกัน โดยสัตว์นรกในขุมนี้ จะได้รับความทรมานจากการถูกไฟนรกแผดเผาร่างกาย จนต้องกรีดร้องดังลั่นทั่วขุมนรก และจะต้องอยู่ในขุมนี้นานนับ 4,000 ปีนรก พอพ้นจากขุมนรกก็ต้องเกิดเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยโรคปากครับ แต่พอมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ เศษกรรมก็ตามมาส่งผลให้ฟันเหยิน ฟันห่าง ฟันเก ปากเหม็นปากเน่า จะมีโรคเกี่ยวกับปากทรมานเช่นนี้ครับ จนกว่าจะหมดกรรม สำหรับวิธีหลุดพ้นจากความทรมานนี้ ต้องเริ่มที่ตัวของเราเป็นอันดับแรก ด้วยการเลิกเป็นคนตอแหล หยุดว่าร้ายนินทาผู้อื่น พูดจาหยาบคาย หาเรื่องจิกกัดผู้อื่น ควรที่จะหมั่นรักษาศีลห้า คิดดีทำดี พูดดี ทำจิตใจให้สงบผ่องใส เพียงเริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ เชื่อว่าชีวิตจะสงบสุข ปราศจากความทุกข์ และได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับ ทีนี้มาฟังทางฝั่งของผู้ถูกนินทาบ้างครับ นินทานั้นไม่มีโทษแก่ผู้ถูกนินทาเลย ผู้ถูกนินทาพึงมีเหตุผล คำนินทาใดๆไม่อาจทำคนดีให้เป็นคนไม่ดีไปได้ คนจะดีก็เพราะกรรม คนจะเลวก็เพราะกรรม หาใช่จะดีเพราะสรรเสริญ หรือจะเลวเพราะนินทาก็หาไม่ ควรถือความจริงนี้เป็นสำคัญ และอย่าทำหรือไม่ทำอะไรเพราะกลัวนินทา หรือเพราะปรารถนาสรรเสริญ อย่าทำอะไรก็ตาม ทุกอย่างที่แม้เพียงสงสัยว่าเป็นกรรมไม่ดี แต่จงทำอะไรก็ตามทุกอย่างที่พิจารณาแล้วตระหนักแน่ชัดว่าเป็นกรรมดีเท่ากัน แม้ว่าการที่กรรมดีจะมีผู้นินทา นินทานั้นไม่มีโทษแก่ผู้ถูกนินทาเลย ถ้าผู้ถูกนินทาไม่รับคือไม่ตอบ เช่นเดียวกับผู้ถูกด่าไม่ด่าตอบ ผู้ถูกขู่ไม่ขู่ตอบ ผู้ถูกชวนวิวาทไม่วิวาทตอบ แต่คำนินทาว่าร้ายทั้งจะตกเป็นของผู้นินทาทั้งหมด ผู้นินทาคือผู้ทำกรรม ผู้เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งเป็นกรรมไม่ดี ไม่ว่าผู้ถูกนินทาจะรับหรือไม่รับก็ตาม ผู้นินทาย่อมได้รับผลไม่ดี แห่งกรรมไม่ดีของเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นแม้เมื่อถูกนินทาแล้ว ก็ให้คิดว่าผู้นินทาเราได้รับการตอบแทนแล้ว คือได้รับผลของกรรมไม่ดี ซึ่งจะส่งผลให้ปรากฏช้าหรือเร็วเท่านั้น ผลของกรรมไม่ดีนั่นแหละ ได้ตอบแทนเขาผู้นินทาแล้ว เราไม่มีความจำเป็นต้องตอบแทนแต่อย่างใด ความเชื่อในเรื่องกรรมและก็ผลของกรรมมีคุณอย่างที่สุด ผู้ใดทำกรรมไว้จะได้รับผลของกรรมนั้น ความเชื่อเช่นนี้จะทำไม่ให้คิดร้ายต่อผู้คิดร้าย เป็นการระงับเวรภัยไม่ให้เกิดแก่ตน เป็นการป้องกันตนไม่ให้ทำกรรมไม่ดี ทั้งทางกาย วาจา และใจ โดยมุ่งให้เป็นการแก้แค้นตอบแทน ผลจะเป็นความสงบสุขแก่ตนและแก่ผู้อื่นด้วย มุสาแปลว่าเท็จ หมายถึงการกล่าวคำเท็จหรือการโกหก โดยส่วนใหญ่เราจะเข้าใจกันว่า มุสาหมายถึงการกล่าวเท็จเท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้ว ท่านหมายเอาการกระทำเท็จทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโกหกด้วยวาจา หรือโกหกด้วยกาย ก็ผิดศีลข้อนี้ทั้งหมด ดังนั้นมุสาจึงแบ่งออกเป็นสองทาง ก็คือหนึ่งมุสาทางวาจา ก็คือหมายเอาการกล่าวคำเท็จ กล่าวคำโกหกออกมาตรงๆนั่นเอง ส่วนข้อ2มุสาทางกาย ก็คือหมายเอาการทำเท็จทางกาย เช่นเขียนจดหมายโกหก รายงานเท็จ ทำหลักฐานปลอมเป็นต้น มุสานั้นมี7ลักษณะดังนี้ครับ ก็คือ 1. พูดปด 2. ทนสาบาน 3. ทำเล่ห์กระเท 4. มารยา 5. ทำเล่ห์ 6. เสริมความ 7. อำความ เดี๋ยวเราไปฟังทีละข้อกันครับ พูดปด ได้แก่การโกหกชัดๆ ไม่รู้ก็ว่ารู้ ไม่เห็นก็ว่าเห็น ไม่มีก็ว่ามี อย่างนี้เรียกว่าปด ทนสาบาน ก็คือทนสาบานตัวเพื่อให้คนอื่นหลงเชื่อ สาบานให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อหลอกให้คนอื่นเชื่อในเรื่องนี้ในเรื่องที่ไม่จริง หรือเพื่อให้ตนเองนั้นพ้นผิด อย่างนี้เรียกว่าทนสาบาน ทำเล่ห์กระเท ได้แก่การอวดอ้างความศักดิ์สิทธิ์เกินเหตุ เช่นอวดว่าตนมีวิชาอาคมขลัง ยิงไม่ออกแทงไม่เข้า อวดว่าตนมีวิชามหาเสน่ห์ ทำให้คนรักคนหลงเป็นต้น มารยา ก็คือการแสดงอาการหลอกคนอื่น เช่นเจ็บน้อยก็ทำทีเป็นเจ็บมาก แสดงอาการบางอย่างเกินความจริง อย่างนี้เรียกว่ามารยา ทำเลศ ก็คือใจอยากจะกล่าวเท็จแต่ทำทีเล่นสำนวนกล่าวคลุมเครือ ทำให้ผู้อื่นหลงสำนวนจนเข้าใจผิด ต่อมาคือเสริมความ ก็คือเรื่องจริงก็มีอยู่แต่มีน้อย คนพูดอยากให้คนฟังเห็นเป็นเรื่องใหญ่จึงเสริมความให้มีเนื้อหามากขึ้น หรือแสดงกิริยาท่าทางให้ดูยิ่งใหญ่มากขึ้น เพื่อให้คนฟังเห็นเป็นเรื่องใหญ่โต และสุดท้ายก็คืออำความ คือเรื่องจริงมีอยู่เยอะแต่ปกปิด พูดความจริงไม่หมด เก็บงำความจริงบางอย่างไว้ไม่พูดออกมาทั้งหมด หลักวินิจฉัยมุสาวาท การที่บุคคลผิดศีลข้อที่4นั้นต้องประกอบด้วยองค์4ก็คือ1เรื่องไม่จริง 2. จิตคิดจะกล่าวให้ผิด 3. พยายามกล่าวออกไป 4. คนฟังเข้าใจเนื้อความ เรื่องไม่จริงก็คือเรื่องนั้นไม่มีความจริงเลย ไม่มีความจริง ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เช่นฝนไม่ได้ตก แต่เราก็บอกว่าฝนตก จิตคิดจะกล่าวให้ผิด คือมีเจตนาจะกล่าวให้คลาดเคลื่อนจากความจริง เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิด พยายามกล่าวออกไป คือเมื่อได้คิดที่จะโกหกแล้ว ก็กล่าวคำเท็จออกไปจริงๆ หรือแสดงกริยาท่าทางอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้คนอื่นเข้าใจคลาดเคลื่อนจากความจริง คนฟังเข้าใจเนื้อความ ก็คือคนฟังสามารถเข้าใจเนื้อความ เนื้อหาของคำพูดที่เรากล่าวโกหก หรือกริยาท่าทางที่เราแสดงออกไปนั้น ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น ไม่เป็นประเด็น อนุโลมมุสา คือเรื่องที่กล่าวนั้นไม่จริง และผู้กล่าวก็ไม่ได้เจตนาที่จะให้ผู้ฟังหลงเชื่อ เช่นการกล่าวประชด ตัวอย่างเช่นนายดำทำงานช้า นายแดงก็เลยกล่าวประชด ว่านายดำทำงานนี้มาชาติหนึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลย ความจริงนายดำไม่ได้ทำงานนั้นมาชาติหนึ่งอย่างที่นายแดงกล่าว และนายแดงก็ไม่ได้เจตนาที่จะให้ใครเข้าใจผิด เพียงแต่พูดประชดแดกดันเท่านั้น อย่างนี้ก็เป็นอนุโลมมุสา ปฏิสวะ ก็คือการรับคำผู้อื่นไว้ แต่ภายหลังกลับคำ ไม่ทำตามที่ได้รับปากไว้ ทั้งๆที่สามารถทำได้อยู่ แต่ก็ไม่ยอมทำตามที่พูด อย่างนี้เรียกว่าปฏิสวะ ก็คือกลับคำนั่นเองครับ มุสานั้นก็ยังมีข้อยกเว้นครับ มีคำกล่าวบางประเภท ซึ่งผู้พูดได้กล่าวคำว่าไม่จริงออกไป แต่ไม่ได้ประสงค์ให้ผู้ฟังนั้นเชื่อ ซึ่งเรียกว่ายถาสัญญา คือกล่าวตามสำคัญ ผู้พูดไม่ผิดศีล ก็ได้แก่โวหาร คือถ้อยคำที่ใช้เป็นธรรมเนียม เพื่อความไพเราะของภาษา เช่นการเขียนจดหมายที่ลงท้ายว่าด้วยความเคารพอย่างสูง นี่คือเราเขียนตามธรรมเนียมของการเขียนจดหมาย ซึ่งความจริงเราอาจจะไม่ได้เคารพ หรือเคารพอยู่ แต่ไม่ได้เคารพอย่างสูงถึงขนาดนั้น นิยาย เช่นคนแต่งนิยายขึ้นมาเล่า หรือแต่งเป็นบทละคร ลิเก เล่าเรื่องว่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งไม่เป็นความจริง แต่ก็ไม่จัดว่าผิดศีล เพราะผู้ฟังย่อมรู้โดยธรรมดาอยู่แล้ว ว่านิยายไม่ใช่เรื่องจริง สำคัญผิด คือผู้พูดเข้าใจผิด พูดคำไม่จริงออกไป โดยไม่มีเจตนาที่จะกล่าวเท็จ เพียงแต่พูดออกไปตามความเข้าใจ หรือความจำของตนเท่านั้น พลั้ง คือการกล่าวพลั้งไปด้วยความผิดพลาด ไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวคำเท็จ ทั้งหมดนี้ก็อนุโลมได้ครับ ไม่ผิดศีล เรื่องราวของการผิดศีลทางวาจานั้น ขอให้ทราบว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงผลที่ว่ากันตามหลักการ ส่วนของจริงจะได้รับโทษสานุโทษมากหรือน้อยกว่านี้ ก็ต้องดูรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละราย เช่นประพฤติด้วยความละอายหรือไม่ละอาย ประพฤติเป็นอาจิน หรือถูกสถานการณ์บังคับเป็นคราวๆประพฤติด้วยความอาฆาตพยาบาท หรือด้วยความเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้า เศษของกรรมที่ใส่ร้ายคนอื่นจนติดเป็นนิสัยนั้น ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลรูปชีวิตที่ไม่ดี ไม่น่าพอใจ กล่าวคือมีอายุสั้น มีผิวพรรณทราม ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่เป็นสุข และเป็นผู้มีกำลังน้อย เมื่อฝึกตนพูดถึงใครๆตามจริง โดยไม่บิดเบือนข้อมูลได้สำเร็จ ก็จะสามารถเห็นโทษของจิตใจ ก็จะสามารถเห็นโทษของจิตใจประทุษร้าย แม้ด้วยทางวาจา ว่าให้ผลเป็นความทุกข์ ความอึดอัด ความคับข้องแก่ตนเอง จิตคุณจะอยากขยับขึ้นมาอีกขั้น คือไม่พูดว่าร้ายใครเลย เพื่อความปลอดโปร่งจากภัยเวรอย่างสิ้นเชิง หากต้องตำหนิใคร ก็จะอยู่ในกรอบของระบบหน้าที่การงาน ตำหนิด้วยใจเป็นกลาง หวังประโยชน์ส่วนรวม และเป็นไทยจากอคติทั้งปวงครับ หลวงปู่ดูพรหมปัญโญวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมากล่าวถึงมงคลที่สำคัญ ที่ท่านอยากให้ลูกศิษย์ได้นำไปปฏิบัติ คือมงคล 38 ประการ มงคลที่ท่านพูดถึงบ่อยๆนั้น คือสัมมาวาจาชอบ คือพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ท่านว่าคนส่วนมากมักสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าผลของกรรมนั้น เมื่อส่งผลจะร้ายแรงเพียงใดคำพูดนั้นสำคัญมาก บางคนพูดไม่ดีกับผู้อื่น จนเป็นเหตุถึงโกรธเกลียดกันชั่วชีวิตก็มี บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำก็ทำให้ไม่พูดกันไปหลายปี คนส่วนมากที่ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือทะเลาะกันจนไปถึงฆ่ากันตาย ก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีนี่แหละ หลวงปู่ท่านสอนอยู่เสมอ ว่าอย่าไปพูดไม่ดีกับใครเขา ถ้ามีคนมาว่าหรือด่าเรา แต่เราไม่ว่าหรือด่าเขาตอบ มันก็จะไม่มีเรื่องกัน แต่ถ้าแกไปด่าเขาเมื่อไร นั่นแหละเรื่องใหญ่ ท่านสอนศิษย์เสมอ ว่าอย่าไปพูดทำลายความหวังของใครเขา เพราะนั่นอาจเป็นความหวังเดียวที่เขามีอยู่ ถ้าแกไปพูดเข้าเมื่อไร กรรมใหญ่จะตกแก่ตนเอง ท่านยังบอกไว้อีกว่า คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่นรวมไปถึงการพูดไม่ดีต่างๆ กับคนอื่นนั้น กรรมนั้นจะมาเร็วมาก เขาผู้นั้นจะเป็นคนที่มีศัตรูทั้งภายนอกและก็ภายใน ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป ตรงกันข้ามกับเป็นคนที่น่ารังเกียจแก่คนทั้งหลาย กรรมนี้จะทำให้เขามีเรื่องและเดือดร้อนอยู่เสมอๆ ทั้งทางกายและก็ทางใจ บางคนทำกรรมนี้ไปเรื่อยๆ ยังไม่รู้ตัว พอกรรมดีที่ตนเคยสร้างมาแต่ปางก่อนหมด หรือเหลือน้อยลง กรรมชั่วที่สร้างนี้ ก็จะสนองเขาอย่างหนักทั้งในภพนี้และภพหน้า ในภพนี้เวลาที่กรรมดีแต่ปางก่อนจะส่งผลให้มีความสุข หรือมีโชคลาภกรรมชั่วจะเข้ามาตัดรอนกรรมดีของเขาเสีย กรรมทางวาจามีผลร้ายแรงมาก การที่เราพูดใส่ร้ายหรือพูดไม่ดี จนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเสียใจ หรือไปพูดทำลายความหวังต่างๆ ถ้ารู้ตัวให้หยุดเสีย ถ้าไม่หยุดหรือเลิกทำเสีย กรรมจะไม่สนองแต่ในชาตินี้ พอตายลงไปยังต้องไปใช้กรรมยังนรกขุมต่างๆ อีกแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อได้ฟังจบลงไปแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้ คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับท่านผู้ฟังเป็นอย่างดีครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ คลิปนี้ปักหมุดกับเรื่องราวที่เป็นสาระดีๆ เรื่องราวทางพุทธศาสนา ก็ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ